สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับวานนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการประชาสัมพันธ์นะครับการแข่งของ Discord ผมนั่นเองคือ WannaW community นะครับซึ่งเป็น Discord ที่ผมสร้างกับเพื่อนนั่นเองนะครับโดย Discord นี้นะครับผมก็ได้ทำการจัดแข่งถ้าคนครบ100 คนนี้ก็ครบแล้วเนาะก็โดยจะจัดแข่งนะครับวันที่ 8 เมษายนนะครับก็ ตรงหน้าการแข่งนี้เป็นการแข่งไอเรียกว่าจัดแข่งครั้งแรกของผมนะครับใน Discord นี้เนาะก็ โดยกติกาการแข่งนะครับก็1คนนะครับจะมีค่าสมัครทั้งหมด100 บาทรวมส่งนะครับถ้าสมมุติว่าใครนัดรับของผมนะครับก็จะนัดรับนะครับก็จะเป็นค่าส่งทั้งหมด60 บาทรวมส่งนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดค่าส่งอะไรหรอกรวมส่งไปงั้นเลยนะก็ด้วย1คนนะครับสามารถใช้ deck ภาค V แข่งได้เฉพาะเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้แข่งแค่ deck นั้นจนจบการแข่งขันนะแข่งแบบ switch round 4-5 รอบนะครับโดยที่ผมได้ 4-5 รอบเนี่ยเพราะว่าอยู่ที่จำนวนคนครับว่าจำนวนคนเยอะมากน้อยแค่ไหนเนาะก็จะให้มันเหมาะสมนะครับกับการแข่งเนาะแล้วก็เริ่มแข่งนะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งไปต้นไปนะครับและการแข่ง1ครั้งนะครับจะมีเวลาทั้งหมด30 นาทีนะครับใครที่ แข่งยังไม่จบนะครับและเวลาหมดเนาะก็จะนับทางด้านของ damage zone นะครับถ้าใคร damage มากกว่าก็เท่ากับแพ้นั่นเองนะแต่ถ้า dam เท่ากันก็จะนับกองนะครับใครกองมากกว่าก็ชนะนั่นเองนะครับผมโดยของรางวัลนะครับก็ มีทั้งหมด4อันดับแล้วกันนะครับโดย3อันดับแรกนะครับจะมีของมาให้เลือกทั้งหมด3ชิ้นนะก็จะเป็นทางด้านของ sleeve ยุ่นนะครับกล่องนะครับแล้วก็ทางด้านของ promo เปิด5เกรด3ของเงือกนะครับก็เป็น3อย่างนะครับที่1 2 3สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรนะครับโดย promo หน้าตาของเปิด5 3เงือกเนี่ยก็จะอยู่กับพี่โตะนะครับซึ่งแกก็มีนะแกก็นำมาแจกให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับโดยหน้าตาของ sleeve นะครับก็จะเป็นทางด้านของ sleeve โคโนเจสนะครับซึ่งเป็นภาค G นั่นเอง R นี่ไงก็ G นะฮะก็ นี่นะครับก็เป็น sleeve นะครับที่จะใช้ในสำหรับคนที่ได้อันดับ 1 2 3 ลงมานะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรระหว่าง sleeve กล่องแล้วก็ promo เปิด5 3ของเงินเองนะครับก็เป็น sleeve 70 ซองมือหนึ่งนะครับนี่นะครับมือหนึ่งนะ70 ซองนะครับแล้วก็นี่ครับท่านหลังยังไม่แกะไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยเองผมอยากได้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะตอนแรกก็กระซื้ออยู่มันเทนะครับก็70 ซองนะครับสำหรับอันดับที่1ของ3สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรแล้วก็ promo เปิด5 3ของเงือกนะฮะก็หน้าตารู้อยู่แล้วก็กล่องครับเนี่ยตรงนี้ตอนแรกอ่ะมีกล่องเยอะนั่นคือกล่องนี้นะที่ผมให้เลือกนะแต่ว่าอ่ะเพิ่มให้กล่องหนึ่งนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะเอาลายไหนนะครับเป็นด้านของอิซาเบลกับทางด้านของ เจ๊อะไรก็สักอย่างลืมชื่อไปแล้ว <laughs> นะครับก็เป็น2กล่องนะครับสามารถเลือกนับได้1ใบนะครับแล้วก็อันดับที่4นะครับก็จะได้เป็นปั๊มทอง4ใบเพิ่มเติมไปให้นะครับแล้วก็ สำหรับ อันดับ4ลงมาเนี่ยก็จะได้ promo นะครับเป็น2เซตนะครับซึ่งอันดับ1กับ2 3เนี่ยอาจจะได้ promo แค่เซตเดียวนะอันนี้ของรางวัลต้องพูดไปก่อนนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตามจำนวนคนหรือความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับเพราะงั้นก็อันดับที่4ลงมานะครับแนะนำว่ายังไงก็จะได้ promo ทั้งหมดคนละ2เซตหรือ8ใบเป็นอย่างต่ำแน่นอนนะครับเพราะงั้นก็แล้วแต่นะครับว่ามันจะเยอะน้อยมากไหมสำหรับคนนะแล้วก็คราวนี้ หน้าตาของ promo คร่าวๆนะครับก็ จะเป็น promo ที่รวบรวมมานะครับ ก็บางใบก็ได้ใช้แหละนะก็เป็นทางของพวกนี้นะครับ ที่เป็น promo ได้ใช้นะก็ จะว่าเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะเอาไป แจกนะครับสำหรับคนที่เลือกนะเรื่องของทางด้านของ promo ร้าน promo อื่นๆ My Turn CP ก็จะมีรวบรวมไว้ให้ในนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนว่าจะเลือกอะไรนะครับ แล้วก็ คราวนี้ พูดถึง Lucky Draw กันมากนะส่วนที่ทุกคนอาจจะลุ้นนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า Lucky Draw เนี่ยเราไม่ได้ระบุจำนวนที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยจำนวนคนที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ เราก็จะพยายาม อยู่ที่ว่าเรียกว่ายังไงดีเรียกว่าอัตราส่วน Lucky Draw เนี่ยก็พยายามผมเบ็ดไว้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่า คราวนี้ถ้าบอกใบเนี่ยจำนวนประมาณ2ถึง4โดยประมาณนะครับ แล้วแต่คนเนาะให้คนเยอะ promo ไม่ใช่เรียกว่า Lucky Draw ที่จะมาแจกนี่ก็จะดูใหญ่ขึ้นตามนั่นเองครับ คราวนี้ ถ้าพูดใน spoil Lucky Draw มีอะไรบ้างนะครับ ก็ของผมเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด2ใบอย่างต่ำนะก็คือทางด้านของ SVR นะครับ2แบบนะครับทางด้านของPatina a c e l นะครับจากทางด้านของ BT05 นะครับก็เป็น SVR นั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านของ Blue Spike นะครับของ Spike Butter จาก VCP 0 IVEB 09นะครับก็เป็นทางของ FCR เหมือนกันนะครับ2ใบนะนี่ก็เป็นหนึ่งใน Lucky Draw ที่ผมจะแจกให้นะครับ ส่วน Lucky Draw ที่อยู่กับพี่โตเนี่ยบอกเลยว่าไม่บอกแล้วกันก็คืออะไรนะแต่ว่าถ้าคนในทุกคนเนี่ยบอกเลยว่ามีแจ็คพอตให้แน่นอนครับสำหรับ Lucky Draw นะครับก็คราวนี้ พูดเอิ่มๆไว้ก่อนนะว่า Lucky Draw เนี่ยคนที่สุ่มได้นะครับจะขึ้นอยู่กับของที่คุณเลือกนะครับเพราะงั้นก็บอกแค่นี้เลยนะว่ามันจะได้อะไรไปนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกับงานแข่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถกดได้ที่ description ของคลิปนี้นะครับที่ YouTube นะก็สามารถกดได้ที่ description นะครับแล้วกดไปที่ลิงก์ Discord ได้เลยนะครับก็สามารถมาสมัครได้ที่ห้องลงทะเบียนนะสำหรับคนที่ดูใน Facebook นะครับก็ใต้โพสต์นะครับในโพสต์เนี่ยผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ให้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นก็สามารถที่จะมาร่วมสมัครกันได้นะครับผมก็โดยผมเนี่ยจะเก็บค่าสมัครให้คนละ100 บาทรวมส่งนะครับสำหรับคนที่น่ารับก็สามารถบอกรายละเอียดได้เลยนั่นเองนะครับเพราะงั้นก็มาร่วมสนุกกันได้เยอะนะครับบ๊ายบาย